สวัสดีค่ะน้ำหวานนะคะ วันนี้เราจะมาดูนะ ภาพถ่ายและวิดีโอเอ้ยไม่ใช่ภาพถ่าย เราจะมาดูตัวละครนะคะที่เราวาดเอาไว้กันนะคะ จะเป็นตัวละครอนิเมะนะมา ตัวแรกจะเป็นโคสกะจุนเปนะคะ จากเรื่องเมียกู้นะคะ ต่อไปเป็นคาเนกิค่ะโตเกียวกุนนะ อันนี้จิ้งจอก อันนี้จะเป็น ดี อาร์ เกมโมลี่จากเรื่อง High School ดี เอ็กซ์ ดี นะคะ และนี่ก็จะเป็นตัวละครอนิเมะในจินตนาการนะคะ <coughs> นี่ อันนี้จินตนาการขึ้นมาเอง และอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นตัวสุดท้ายนะคะ ชื่อว่าอาเมนามิจังค่ะ ตัวละครที่เราจินตนาการขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องของการวาดรูปนะคะ ก็เดี๋ยวสักเดือนหนึ่งก็จะลงภาพวาดทีนะคะ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ